สวัสดีวันเสาร์ค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดเนาะจัดเมนูไปสักหนึ่งอย่างค่ะ เบบีบรอกโคลีกับไก่ผัดค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ เริ่มด้วยการเจียวกระเทียมก่อนเลยนะคะ อย่างนี้นะกล้อมแกล้มกล้อมแกล้มคลุกเคล้าให้มันเหลืองนิดนึงนะแม่ เออคลุกไปค่ะคลุกไปเรื่อยๆคลุกไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ากลิ่นเริ่มมา สีเริ่มเปลี่ยนนะคะ อืม หลังจากนี้นะคะก็เราก็นำไก่ลงเลยค่ะ นี่ค่ะ อกไก่ค่ะ อกไก่ซื้อมาแล้วก็หั่นเองนะคะ นี่แบบนี้เลยอ่ะติดกระทะนิดนึงอ่ะเดี๋ยวก่อนกระทะเอออ่ะให้ให้ลูกช่วยจับจับกระทะก่อน อ่ะคลุกเคล้าค่ะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะคลุกไปเรื่อยๆให้น้องสุกนะคะ ก็ใช้ไฟกลางนะคะ เนื่องจากว่ากระทะตัวนี้ค่อนข้างร้อนค่อนข้างไวนะคะ แล้วก็แม่ได้บาดแผลไปแล้วหนึ่งดอกจ้ะอ่าสำหรับสำหรับเมนูนี้อ่ะหลังจากนั้นนะคะ เหยาะซอสฝาเขียวลงไปค่ะ คลุกกันไปให้ทั่ว เพราะว่ามันเริ่มแห้งนะอ่ะพอเดือดเสร็จปุ๊บใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วคลุกเคล้าค่ะ เห็นไหมคะว่าไก่ยังไม่สุกเนาะก็คลุกกันไปเรื่อยๆคลุกไปคลุกมาคลุกไปเรื่อยๆอย่างนี้จ้ะ เอ๊ะเมื่อไหร่จะสุก ฉันเริ่มหิวแล้วเธอ ฉันเริ่มหิวแล้วเธอ คลุกไปค่ะ อ่า นะคะ ไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนนิดนึง อ่ะยังมีแดงอยู่นิดหน่อย ยังมีแดงอยู่นิดหน่อยก็ปรับไฟให้ อ่า ให้แรงขึ้นนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำเบบีบรอกโคลีลงไปเลยค่ะ ลงไปคลุกเคล้าคลุกเคล้านะคะ อ่า เดี๋ยวก่อนโอ๊ยเดี๋ยวนะ มือนึงก็ถือกล้อง มือนึงก็จะผัดอาจจะแม่ อ่ะ อ่ะคลุกกันไป คลิปก็อยากจะทำ หิวก็หิว หลายเรื่องหลายสิ่งมากของฉันวันนี้นะคะ อ่ะนี่ค่ะ คลุกไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่เลย อกไก่ผัดใส่เบบีบรอกโคลีค่ะ มื้อนี้ทานกันสองคนแม่ลูกนะคะ แม่ดี้กับน้องลูกโซ่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ทานอาหารให้เป็นยา ไม่ใช่ทานยาให้เป็นอาหารนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ